ระวังนะถ้าเขางัดอะอโหร
เออมา เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
เขางัดเขาน่าจะงัดไปกระโดดกันสี่เขาไม่งัดพี่อยู่แล้วนะ พี่อยู่ข้างบนนะ เฮ้ยทำไม ร้านเขามีเรามีสองเส้นวะ
ออกมาร์กไว้ก่อนเนี่ย
เส้นเราเยอะมาก
มาร์คจิมแรดรู้จักปะ
อ้าวหายไปเลยทีนี้โอเคมาร์คจิมแล้อะไรนะ
มาร์คจิมแรดรู้จักปะ
ไม่รู้จักพี่ใครวะ
คิงแครี่ไง
อ๋อ แล้วทำไมเขากลายเป็นมาร์คจิมแรดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวเหยียดลูก
จำไม่ได้ อยู่จะพูดก็พูดกลัว มันเข้ามาในหัวไง
อ๋อ
The Mask หน้ากากเทวดา จะดูป่ะ
ใครดูพี่
เคยดู
ไม่มาปะไม่เห็นนะ
เหมือนไม่เห็นนะ น่าจะไม่มา
แอบเก็บเธออยู่ใน heart ข้างในหัวใจ
แชทบอกว่าลองเปลี่ยนสายแลนใช้แคท6แคท6คือค่ายเหรอวะ หรือว่าชื่อสายแลนวะ
ชื่อสายแลน
ชื่อกิ๊กมึงเหรอ
แคท6มันจะเป็นรุ่นที่รับสัญญาณได้เยอะแล้วก็เสถียร
อ๋อ
ชื่อสายแลน
ไปร้านบอกเขาว่าผมเอาสายแลนแคท6เส้นหนึ่งอย่างเงี้ยถูกต้องปะ
สั่งก็ได้
ใช่อย่างนั้นแหละ
สั่งก็ได้สั่งใน JB อ่ะ
เว้ยรู้ มีคนลงจุด AG เป๊ะเลย
อุ้ยโนหนึ่งเมื่อวานเมื่อกี้มองไม่ทัน
เดี๋ยวค่อยสั่ง
ไม่พี่ที่สาม
ที่สามเหรอ
ใช่พี่
กูเล่นที่สามตลอดเลย
ประสิทธิภาพได้ดีกว่าเหรอกิน
ใช่ สายเน็ตจะเสถียรกว่า
โอเค
ส่งสัญญาณได้ดีกว่า
ผมว่าได้เส้นเลยยัดแม่
ไม่แต่เน็ตมึงหลุดแบบนี้มันอาจจะไม่อยู่ที่สายเว้ยอาจอยู่ที่ขั้วก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนมาก่อนลองซื้อมาเปลี่ยนก่อน
เฉลี่ยราคามันอยู่ประมาณ 400-500 บาทแล้วแต่ปริมาณของความยาว
นะคือรถเลยพี่ Let's go boy ไปฟาร์มล่างกันเดี๋ยวมา
โดยใช้เหตุไอสัตว์
ไปฟาร์มไม่ต้องไกลมากแต่แถวนี้ก็ฟาร์มได้แล้วมั้ง
100-200 เองที่เงินเดือน 4-5 หมื่น
มันไม่มีคนไปอยู่แล้วอะ
ครับผม
ช่วงนี้นี่โดนน้ำนี่ช็อตเลยนะไอสัตว์
เฮ้ยอะไรอะมุกอะไรอะ
ก็หมายถึงแบบช็อตไงก็คือเออช่างแม่งเหรอไอ้เหี้ย
โดนน้ำไฟช็อตอย่างเงี้ย
คือรถยังต้องไปนะพี่จูจู
ครับ
เดี๋ยวฟาร์ม
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้เอารถเก็บมาได้รถละกำลังไปครับ ชอบลืมตลอดเลย
ไม่มีรถเปล่า
แม่งมางัด
มีครับผม
โอเค
ไปแล้วไปแล้วนะ
ไม่ถูกแล้วมึงทำตัวว่าเผื่อมันมานัดแต่ไม่มีก็เลี้ยวเอารถไง
เออกูลืมกูชอบลืมกูยังไม่ชิน
มี M16 กับมินิติดตัวมานะ
แอนตาติกฟ็อกไม่มีใช่ป่ะวันเนี้ย
มันมีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาอะไรอัพไหนมาเล่นอ่ะ
ก็ไม่เห็นชื่อเขาเลยอ่ะ
มีไอออฟไอโฟไง
ไอออฟไอออฟไอบอก
เออ
ไอออฟรอยสัก
แต่ คนหนึ่งแน่ๆแล้วที่เหลือไม่รู้ใครรู้จัก I don't know.
โอ้ยเฮียจะคว่ำ ไอ้ถนนดินเฮียนี่สร้างมาเหมือนจะขับง่ายนะมึงวางกับดักชัด
It's a trap.
วางกับดักมาแบบว่าให้เราเหมือนจะขับง่ายไปแล้วก็แบบทำให้เราคว่ำเลย แม่งหลอกลวงเด็ดลูก
Trap dude.
พวกมึงมีเครื่องสำรองไฟกันทุกคนปะ
ไม่มีครับ
กูก็ไม่มีแต่ว่ามันควรมีนะ
ไม่มีพี่
ควรมีเวลาคอมดับมันจะทำให้วินโดว์เสียถ้าเวลาไฟตก
โอเค
เราสามารถดักหาเอาคิวได้นะเว้ย
ครับ
โดยการที่แบบ
กูมี
ต้องมีปืนกัน
เราฟาร์มแค่หน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีไว้โฟก
ใช่ใช่มันจำเป็นมาก
เออ
แต่ของกูยังเป็นกระโปรงอยู่เลยกูรอซื้อบ้านแล้วค่อยซื้ออันใหม่
เฮ้ยโอ้โห
อะไรไอ้โผ
กูเจอเนินมหาเทพเฮียเมื่อกี้
<laughs> เดินที่พี่พอผ่านมาเมื่อกี้ครับผม
ไม่มันล้อผมชนเนินที่นั่งข้างเดียวรถแบบยกเลยอ่ะ
เลยมายกซ้ายอ่ะกูก็เป็นแต่กูไม่ความ
เออไอ้เฮียรถยกเลย
กูก็เป็นแต่กูไม่ความ
มีแผนจะซื้อเร็วๆนี้เหรอบอย
ซื้ออะไร
ดูไปเรื่อยๆก่อนบ้าน
บ้าน ปีหน้า
อ๋อ
ยังไม่ซื้อ
ใช่คือตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มดูเลยเพราะว่าตังค์ยังไม่ถึงครึ่งเลย
พี่รอทุกคนอยู่นะ
ครับขับอยู่
เงินดาวแม่ง ต้องหาเงินดาวก่อน
เอามึงไม่ได้เอาเงินบิดเหรอมึง stream Twitch เนี่ย
ไม่กูว่าจะไปเฟซอะไรวะหน้าไอสัตว์คนละดาวไอ้เหี้ย
เออ <laughs>
จะพูดแพลตฟอร์มก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
มีคนยิงกันน็อก
เฮ้ย
นี่เราลงไปแล้วหักซ้ายต่อเส้นเดิมใช่ปะ
ใช่พี่เราไปบ้านเดิมได้มาร์คหนึ่งอะ
โอเคครับ
มาขี้ใครวะ
เมื่อกี้เรา
มาขี้พี่หรือเปล่าครับ
โอเคผมขับตามสูตรมาไงพี่ผมได้ยินเสียงไม่รู้ว่าจากข้างหน้าข้างหลัง ไอ้ถามว่ามีคนขับ buggy หรือเปล่า
บ้านนี้ไม่มีคนนะเหมือนเดิมเลยบ้านหลังเดิมไม่มีคน
บ้านนี้เดี๋ยวผมฟาร์มเอง
เออ
เฮ้ยแวะฟาร์มคนหนึ่งก่อนเปล่าบ้านหลังนี้ไม่ต้อง
บ้านนี้เดี๋ยวผมฟาร์มเอง
โอเคครับ เดี๋ยวกูจอดเขาแล้วซูมต่อ
MSC มาเส้นล่างนะ
เฮ้ยพี่
ระวังด้วย เฮ้ยรถแรงขวามือ
รถคนเหรอ
ใช่วะ จีนใช่ปะข้างล่างเราอะลองฟังหน่อย
ฟังอยู่ เจ๊โบอะได้ยินเสียงไอ้โบ
ไม่ใช่นะไม่ชัวร์ว่ะ
ข้างหน้าก็ไม่เห็นใครบอกเพื่อน
ไปบ้านเก่าเราก่อนได้ไหมอะ
ไป เลยไปก่อนเขาเดิมว่างไปซูมต่อนี่ไปเขานี้ก่อนไปเขา
กูอาจจะ เข้าใจผิดเอง
mark สี่แล้วค่อยไปซูมต่อพี่ไม่มี scope พี่มองไม่เห็นบ้านเลยบอกขับไปก่อน mark สี่ว่างน้อง
ได้ซ้อมเวนี้นะ
ห่างที่นี่แม่งขับโคตรยาก
ลายเฮี้ยนี่
ใช่ใช่ครับยาก
วงเฮี้ยนี่ออกบ่อยนะไอ้สัส
ก็ออกขวาโบเนี่ยขับตรงเส้นพี่อ่ะมันจะลงง่าย
มีคุณสี่เหลือให้อันหนึ่งนะ
ครับผมเก็บไว้ก่อนเลยน้อง
มันยากตรงรถพวกมึงอะ
มีเพิ่มแม็กให้ด้วยอันหนึ่ง
เพราะว่ายังไม่มีอะไรเลย
อยากได้กระสุนเขียวอ่ะ
อ่ะให้พี่แวะฟาร์มอันนี้ไว้นะไอ้โฟกตามไปโบไปเลย
จะถึงไหมเนี่ยไอ้ขี้ย เออ
บ้านหนึ่งไม่มีคนยิงใช่ปะ
ไม่มี
กูจะเข้าไปฟาร์ม
เฮ้ยมีรถมีคนมีคนมีคน
โอเคถอยได้ไหมถอยได้ไหม
โอเค
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอย่าเพิ่งขับมาอย่าเพิ่งขับมาอย่าเพิ่งขับมา
มาถึงที่ไหนมี mark หนึ่งเหรอ
โอเค mark หนึ่งใช่ใช่ใช่
ลุยเลย
เออเหมือนยังมันยังไม่รู้เลยว่าเราอยู่เนี่ย
เอาพี่กำลังวิ่งไปพี่กำลังวิ่งไป
เออลุยเลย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 
มีมินิกดมาด้วยนะจากฝั่งตรงข้ามอ่ะ
มันมากี่ตัวบอ
ตัวนี้ปะมินิมาร์คสี่
ผมเห็น ผมเห็นเนี่ยคือแน่ๆหนึ่งตัวที่ไม่ได้ขับรถอีกตัวหนึ่งขับรถแน่ๆเอาง่ายๆอย่างน้อยสองตรงเนี้ย
เอาไหมจะเอาไม่เอา
เอามัน
โอเคครับมา
มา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 
เดี๋ยวพี่ตามพี่ได้เบอร์ดีมาละ
มาโดดลงมานะจากบ้านปูนน่ะเมื่อกี้หน้าเราเลย
เราเริ่มเคลียร์จากขวาก่อนเนาะ
เริ่มที่จากขวาดีกว่า
โอเคเพื่อนตามนั้น กูตามให้
ได้เลยได้เลยได้เลยยิงได้ยิงได้ยิงได้
น็อก
สวย
บนบ้าน
จะน็อกจะน็อกจะน็อกสมองดิ
สองเดี๋ยวกูทำให้ไปชิดได้ปะ
ผมมาชิด
ชิดเลยชิดเลย
ผมมาชิดผมมาชิดผมมาชิด
มันกลับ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 
บนบ้านสองสร้างแล้ว
โอ้ซ้ำได้ก่อนซ้ำก่อน
มันกลับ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 
อย่าให้มันเป็นตาเอออย่าให้มันเป็นตา
ไอ้กูล็อกซ้ายให้บอติดกินบอติดกิน
สายมีสายมีสายมี
บนบ้าน
เฮ้ยเหลือสามตัวแล้วปะสามตัวแล้วปะ
ค่อยๆ ชิดเนินก่อนใช่สามแล้วชิดเนินก่อน
ซ้ายคือบ้านมาหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เป็ดถูกต้อง
ค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวกูทิมเอง
บอกพี่จะเข้ามากลางชั้นหนึ่งตามหน่อยพี่จะเข้ามากลางชั้นหนึ่ง
แป๊บนึงนะกูยังติดอยู่กูยังติดอยู่
เฮ้ย
รอพี่รอพี่รอมันสโมกไว้
สมองไปทางให้กูไปหาพวกมึงหน่อยดิสมองไปทางให้กูไปหาพวกมึงหน่อย
อ่ะได้ไม่มีเดี๋ยวล็อกให้ครับครับครับ
พี่กินออกมาก่อนพี่กินออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
ครับครับครับออกมาแล้ว
พี่โฟวิ่งมาเลยพี่ไม่มีสโมกเหลือ
ได้ได้ได้
พี่กินเน่เข้าห้องพร้อมกันหน่อย
จะเล็งกูอ่ะ
ไม่มีเน็ตน้องไม่มีเน็ตน้อง
โอเคพี่โฟกมาพี่โฟกมาเลยมาเลย
พี่จะรับพี่อยู่นะ
แป๊บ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  กูมันเสี่ยงไอ้เหี้ย
จะทิม
เดี๋ยวฟังนะอยู่บนหัวกูชั้นสองอยู่บนหัวกูอยู่
จะฆ่าบ้านไหน
พี่โฟก จะ
เอาแฟดกูแฟดกูแฟดกูแฟด
ผมระเบิด
กินมา
เอานะ
เสียงมันวิ่งอยู่ห้องซ้ายมือขึ้นไปซ้ายมือ
สองแล้ว
สวย
กูค้ำข้างล่างให้โบกข้างล่างไว้โบกข้างล่างไว้ข้างล่างไว้ก่อน
ซ้ายซ้าย โฮไว้โฮไว้
กินลงมาพร้อมแล้วลงมา
ไอ้เหี้ยเจ็ดแม่
โอเคได้
ปิดมา
ถ่ายบ้านถ่ายบ้าน
กูพร้อม
ถ่าย
ที่ต่อเลย
กูพร้อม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 
ดิถ่ายดิโบแต่โบรอแป๊บนึงรอกิน
ขอช้าลง2 วิช้าลง2 วิขอแป๊บเดียวแป๊บเดียว
กูดูขวาไว้
รออยู่พี่
มาไปเลยไปเลยไปสุดไปสุด
มาไป ถ่ายโง่เลยถ่ายโง่เลย
เดี๋ยวกูถ่ายให้เองกูโง่เอง
สวย
หมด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 
ตายหมด อ๋อดิวคัลเลอร์ฟูลคือตี้เขาตายไปก่อนแล้วโดนสไตล์จีฆ่า
โอเคสวยมาก
เอตามนั้น
perfect
ง่ายๆ
เดี๋ยวพี่กลับไปเก็บศพก่อนนะ
ไอ้บนเขานี่ก็ยิงจังเลยเจ็ดแม่แล้วไม่ไหวแล้วนะ
เอพี่
เป็ดบนเขาใช่ป่ะประมาณบนหัวนี้ป่ะประมาณโซนนี้ป่ะ
คูณหกเหลือใครเอาปะ
ใช่พี่
บนหัวพี่อ่ะ
มา
ใช่ครับ
ไอ้ศพพี่โฟก
โอเคงั้นเดี๋ยวขอดูศพนี้กัน
เอพี่
ดูศพหน้าบ้านก่อน มีรถแรง
ศพหน้าบ้านผมเก็บมาแล้ว
รถแรงอยู่ตรง
ไม่รู้
เป็ดครับ
ข้ามเรา
ว่าใช่ป่ะ
มีรถแรงขับอยู่ประมาณ mark สี่ครับน้อง
มาร์คสามมาร์คสามมาร์คสี่มาสามจอดละ
โอเค
ประมาณนั้นเลยครับ
ตอนนี้เรามีรถอยู่กี่คันเราเอาเข้ามาเก็บได้ปะ
ได้อยู่นะ
เราต้องย้อน
ต้องกลับไปเก็บรถอ่ะ
ต้องย้อนกลับไปเก็บครับ
พวกมันมีได้ป่ะบ้างเปล่าวะ
ไม่มีกูหยิบมาแต่ SKS
กูขอหน้าปืน
มีแต่มินิน้อง
ผมมีละ พี่ไม่มี
สวยมากไว้เพื่อนสวยมากสวยมาก
option เลย นี่ไง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ที่มี red dot คูณ
stun grenade
4 red dot คูณ 4 แม็กดำทำกิฟ
จะดูให้นะระเบิดพี่มี smoke สอง
ดอกไปในห้องนี้หมดเลยนะของที่กูไม่ใช้อ่ะ คุณหกอยู่ที่ศพใช่ไหมเป็ดมีคุณ
เป็ดพูดอะไร
ใน
หกยัง
ได้ผมยิงมีแล้วพี่
ศพชั้นสองพี่ในศพชั้นสองในศพชั้น
อ้าว
มีคูณหกเหลือนะเอาปะ
สอง
ใครมี flash hider ปะ
ไม่มีเลยครับหน้าปืนขาดเหมือนกัน
ไม่มี
มีพี่มีคอมเพนสไลด์ให้เป็ด
วงอัปเดตแล้วนะพี่
เอาเดี๋ยวเราจะไปบ้านหนึ่งนะ
อันนี้ไม่ได้ อ่ะตอบแล้ว
รถมีกี่คันน่ะ
หลายคันอยู่นะหลายคันอยู่นะ
เดี๋ยวเราต้องกลับมีครบ เราต้องกลับไปเอา
พี่มีรถข้างหน้าพี่อ่ะ
กูขาดยาใหญ่วะ
โอเคทีนี้เดี๋ยวขอทวนหน่อยกูมี
เห็นแล้ว
คูณหกเหลือใครเอา
ไม่เอา
เดี๋ยว
ไม่เอากินไม่เอา
ไม่มีเนาะโอเคจะได้ทิ้ง
ฟัง
ปั๊บ
กลับไปเอารถก่อนพี่
โอเคครับโอเคครับเข้าใจละ
รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย
พี่ทิ้งคูณหกละ
เดี๋ยวจะไม่ทัน
คือตอนนี้เมื่อกี้ที่พี่เห็นนะพี่เห็นอยู่ตรงนี้นะพี่ไม่ได้เห็นอยู่ตรงบ้านที่เราตีกันนะ
ต้องกลับไปเอากี่คนน่ะ
พี่
มีรถตรงนั้นแค่คันเดียว
มีแล้วคันหนึ่งอ่ะ
งั้นกูขับมาคัน
รถเราจอดตรงนั้นสามคันเลยอ่ะ
พี่กินมากลับมาเอา
วิ่งอยู่น้อง
ตอนนี้ยังไงเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นให้ได้ก่อนนะ
โอเคแบบ
อ่ะฮะ
ไม่ข้ามฝั่งนู้นก็ต้องยึดบ้านเนี้ยกับยึดโกดังให้ได้อะแต่
อ่ะฮะ
ลองหาดูลองหาดูลองหาแง่ๆดูก่อน
สองอย่างเนี้ย
ถ้างั้นก็ได้อยู่นะโอ้บักควยอะไรอย่างเงี้ยเนิน
อ๋อเฮียรถยางแตกสองคันว่ะโบคันนี้โดนเจาะว่ะ
เป็นลูก
เรามาเอารถที่ผมก็ได้
โอเคครับเดี๋ยววิ่งไปขับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่วิ่งตามไป
จะไม่รู้เลยมีคนเปล่า
อุ้ยเอาเนินบักอีกแล้ว
กูต้องโดนเหมือนกู โปมียาใหญ่พี่ปะ
มีพี่มีกี่อัน
ไม่มีสักอันเลย
ในบ้านไม่มีรถเหรอวะไอ้กิน
จับไป
ไม่กูมี MC ว่ะ
เป็ดให้พี่ชนเลยเปล่า
เออบ้านมันต้องมีรถของมันคันหนึ่งนะใครเอามาเปล่า
ตอบแล้วพี่โฟเอามาแล้วพี่โฟเอามาแล้วพี่โฟเอามาแล้ว
กลัวมาแล้ว
เดี๋ยวรอพี่กินก่อนพี่
กำลังวิ่งไป
ต้อง
ให้จอดแถวนี้ก่อนใช่ไหม
ชนดีกว่าพี่ชนตรงนี้ก่อน
งั้นโบมาเลย
เอ้พี่
ไม่เห็นรถอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นสองก่อนก็เล่นแค่นี้ก่อนก็ได้
เออกูวิ่งไปอยู่
ระวังเนียนนะ
ถ้าขวายิงเดี๋ยวผมยิงให้พี่ระวังโกดังไว้
โฟผมช้า
ระวังนะถ้ามันเนียนมันจะเนียนอยู่ในโกดังนะ
เข้าใจ
ค่อยๆแง้มพี่โฟกเช็คจากข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นแล้ว
ดูคอนแม่งเยอะโบนำพี่ทีดิโบนำพี่ทีเดี๋ยวพี่ซับเอง
มาพี่มานี่มานี่มานี่ ตามผมมา
แป๊บนึงห่าง
เย็บก่อน
แอบ
มอไซค์
แอบ
มาทางขวาพี่
ฝั่งตรงข้ามพี่
พี่โฟกมา
แป๊บ
ยังไม่ได้ฟาร์ม
ประเดี๋ยวจังดอก
รถคันนี้ของเป็ดใช่ป่ะครับเดี๋ยวพี่ขับไป
ใช่พี่
น่าจะไม่มีคนพี่โฟกน่าจะไม่มีคนพี่
โอเคน้อง
มีคนอยู่ใต้ตีนกูด้วย
โอเค
แถวเนี้ย
ใต้ตีนแถวแถวเส้นเหลืองใช่ปะ
เออ
เคลียร์พี่โฟกกดัง
โอเค
เอารถมาเก็บเลยรถมา save ไว้ ไม่เล่นกับพี่คนหนึ่งได้หรอวะ
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป จริงหลุมนี้ก็ save รถได้นะ เนี่ยหลุมที่ผมกับพี่โฟกจอดอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จอดไว้
กูลังไปเพื่อน
เอ็มมาเล่นในโกดังกับกู
ได้เป็ด
เจอโฮโลหรือคูณสองบอกด้วยนะ
เออ
ใครเอาแท่งเปล่า
มึงส่องข้างหน้าแล้วเป็นไงบ้าง
นี่นะครับ
ไม่มีแต่ว่าต้องขีด mark เหลืองกูเมื่อกี้มีรถขับไปกูไม่รู้ว่าเป็นไปไหน
ไม่เจอเลยใช่ปะ
เออ
มีคูณสามเดี๋ยวครับผม
กูทิ้งระเบิดไปลูกหนึ่งอ่ะจะเอาไปใช้ได้นะ
ไฟโฟ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูส่องตรงข้ามแป๊บ
โอเค
กูเจอแล้ว
ตรงข้ามดูเงียบว่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่ผม mark ตัวหนึ่ง
อ๋อโอเค
อยู่ที่ผม mark เนาะโอเคครับเขาเดิมเนาะเขา
ผม รอครับ
กูเห็นละ
บนเขาสูง
พี่รอครับพี่รอครับ
กูเห็นละเสื้อดำแดงถูกปะโอเค
เสื้อแดง ใช่ พี่รอเขาประมาทอยู่
โป๊กเดี๋ยวกูจอดไปเล่นหลังโกดังนะแล้วมองหลังให้เคปะ
โอเคกิน
โอเคเบิร์ด เฮ้ยโอเค
ตูมมาเห็นเราใช่ปะ
พี่ยิงเขาพี่ยิงเขาเออ เฮ้ยโอเคอยู่ อย่างน้อยยังไงเราก็เล่นข้างหน้าเราได้แน่ๆ
โอเคก็อยู่อย่างนี้ก่อนถูกต้องไหม
ใช่ครับพี่ คือยังไงตอนเนี้ยส้นเนี้ยพวกเนี้ยเราเล่นได้หมดเดี๋ยวเราค่อยเดินเคลียร์เข้าไป
ครับ เดี๋ยวดูสามให้
โอเคได้ครับก็
ตอนนี้
โอเคโอเค
คือถ้าหลุมข้างล่างก็ปล่อยไปเลยเนาะ
ระวังหลังฟังนะระวังหลังขาดเลยยังไงเขาจะทิ่มเรา
พี่เอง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 พี่ดูอยู่
คือตอนเนี้ยมันงั้นเดี๋ยวฟังพอยต์ไปก่อนคือตอนนี้เขาจะทิ่มเราอะ เวลาเขาจะทิ่มอะ เขาอาจจะมาทิ่มตรงนี้แต่พี่ว่าไม่น่าทิ่ม mark ส้ม
อ่า
เขาจะไปที่ mark 3ของพี่จูจูก่อน
อืม
แล้วเขาจะส่องมาแล้ว
เดี๋ยวดูสามให้เลย
เขาจะส่องแล้วเขาจะส่องมาแล้วเขาจะโคบเรามาจากแถวนี้
มอไซค์ขับมาที่เป็ดมาดักเรามาดักเรา
อ่า โฟกโฟกโฟกกูว่าเราเลือกที่จะมารับหลัง
ปล่อยให้มันดักกลับไป
พี่ส้ม
กันสองคนเลยดีกว่าปะแล้วเพราะว่ายังไงตรงนั้นอะมันก็ไม่ยุ่งกับเราอะ
เออตีเรา ไอ้ตีมัน
get ปะ
ยิงมันได้นะ
สุดท้ายเราก็ไปตีกันได้มึงมาช่วยกูมองหลังดีกว่าปะ
เราเปิดตัวไปแล้วไอ้ผมยิงมันเล่นเลย
มุมรับจากตรงนั้นโอเคแล้วใช่ไหม
โอเคเพื่อน
เออใช่ใช่มันปิดมุมจากฝั่งขวาเพื่อนมันมีมุมให้เล่นอยู่ เล่นได้สองคนเพื่อนมึงเล่นซ้ายๆอะลองดูอะ
กู ดูโซนนี้ดีกว่ากูดูสามให้กิน
ได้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 โอเคเพื่อน
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคิดแป๊บ
ลองหามุมดูหา create ดู แล้วเดี๋ยวกูอ่ะจะมองฝั่งไอ้ตรงนี้มาให้เว้ยโฟก get ปะแต่กูอยู่ช่วยมึงได้
ไอ้โบรถมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงข้างๆโกดังตรงนี้
get ใช่ปะมึง คือสมมุติว่าถ้ามีคนจะมาที่มึงกับกูวิ่งไปยิงเลยด้วยกันสองคนอ่ะเข้าใจใช่ปะ
ปักส้ม
มันก็ดีเว้ยแต่รับกูกำลังคิดอยู่ว่าหรือเราจะรับจากข้างในมันก็ดีให้มึงนั่งนิ่งฟังเสียงตรง
คือตอนเนี้
mark สาม
ย ส่งพีไปเล่นฝั่งตรงข้ามก่อนได้นะ
ดีป่ะกินมึงฟังนะโอเคเดี๋ยวกูส่งเป็ดแป๊บ
พี่ เดี๋ยวผมไปเล่น
มึงนั่งนิ่งตรง mark
อ่ะส่งก่อน
ฝั่งข้ามก่อน
สามตรงกูเนี่ยเพื่อน
ส่งก่อน
แล้วเดี๋ยวกูก็จะเล่นดูหลุมตรงข้างหน้าให้มึงก็นั่งฟังเสียงไว้ยังไงสุดท้ายถ้ามันจะมาตีเดี๋ยวเรียกโบมารวบ
อ๋ออย่างนั้นได้นะได้ได้ได้ถ้ามึงต้องการอย่างนั้น
คือมุมมึงที่มุมมึงก็ได้เว้ยแต่อันนี้มันจะ safe กว่า
โอเคได้
เป็ดมาพี่ส่งเป็ดมาไอ้กินดูหลังไว้ก่อนกูส่งเป็ดแป๊บนึง
คือถ้าเกิดมันจะมีคนมาทิ่มผมมันจะมาทิ่มในรูนี้ผมจะปล่อยให้มันมาทิ่มแล้วผมค่อยยิงฟรี
โง่อะ
เกตกินตามที่กูบอกเดี๋ยวเพื่อนมึงนั่งฟังไว้ตรงนั้นเออ ดีกว่าปะมึงว่าไง
ได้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 หมดได้หมด
ระเบิดกูมีกี่ก้อนวะไอ้เหี้ยมีก้อนเดียว
เออ เพราะถ้ามันมามึงก็ค่อยคอกูแล้วเดี๋ยวรอโบมาช่วยตบด้วย
เอ๊ะ
เพราะว่าตูรู้สึกว่าตรงคอนตรงเมื่อกี้แม่งหมอกมันรับยากเว้ยกิน
เออเออ
แค่สองอะมัน
คือเวจะเล่นให้เขาเข้ามาใช่ไหม
ทางมันวุ่นวายเว้ย ไม่มึงต้องดินก่อนอยู่แล้วคือเราจะไม่ให้เขาเข้ามาเว้ย
อ่ะงั้นกูขึ้นชั้นสองฟังเสียงไว้ดีกว่างั้นอ่ะ
แค่ ได้ถ้าอย่างนั้นให้เขาเข้ามา
เออเออ
ใครเขายิงเหี้ยวะ
เนี่ยมุมกูได้ยินเสียง
รับรถเหรอวะ
มึงนั่งฟังเสียงไปนิ่งๆเลยกินกูเป็นตาย
อืม
กาดสูงยิงรถแน่เลย
MSC เหลือ2มั้ง
โอเคพี่
โยชิตายไม่รู้ไอ้น้องพร้อมตายด้วยเปล่า
ไอ้
หลุม mark สี่ยังไม่มีใคร
ไปเพื่อน
วงใกล้เปลี่ยนแล้วมึงมาเรื่องกูมา
ได้ น่าจะไม่มีคนมาชนแล้ว
เมื่อกี้เปลี่ยนไฟอยู่แถว mark หนึ่งอะรถไฟไหม้อะ รถระเบิด
ให้กูขับรถไปหามึงหรือไง
ขับมาหาก็ได้
โอเค
ที่กูกลัวอะไรรู้ว่ากิน
เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหวิ่งโล่งเลย
ไม่
กลัวตอนรถกลับไปเอารถอะเพื่อน ไม่ต้องกลัวเราเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยหัวแตกแล้วนะ
อ๋อยิงไม่ได้แล้วพี่
ปะกีเราข้ามไปเลย
โอเค
ต้องใช้รถอยู่ปะวะ
พวกพี่ข้ามทีหลังได้นะ
งั้น
ให้ข้ามทีหลังใช่ไหม
เออเผื่ออยู่ดีมีคนมาเผื่อมีอยู่ดีมีคนมา mark หนึ่งมันจะได้เราจะได้ตีง่ายๆไง
ตามตูดกูหน่อยขอเช็คตรงนี้นิดนึงได้ปะตามหน่อยตามหน่อยขอเช็คแค่ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยแล้วก็พอเลย เฮ้ยไม่เห็นใครเลยเนาะ
เพราะถ้าเกิดเรามาอออยู่ในหลุมนี้แม่งเสียเปรียบ
โอเคเป็ดครับจากฝั่งด้านหลังพี่อ่ะไม่มีคนเลยเว้ยจากโซนเนี้ยเนี่ยเงียบหมดเลยอ่ะ
ไงพี่ตอนนี้เราต้องดูหลังไว้เผื่อมันมีคนมา
ได้
เดี๋ยวเผื่อมาแบบนี้อีก
mark สี่ก่อนก็ได้
ถ้าดูอย่างนี้ดูตรงนี้เลยไม่
บอกกูเรียกข้างบนนะ
ไม่หลังคู่ก็ได้นะเว้ยกีด
ได้
หลังยิง
ดูแม่งตรงนี้เลยถ้าอย่างนั้นถ้าพอยคือดูหลังอะดูแม่งตรงนี้เลย
ตรงนี้เคลียร์แล้วนะ
ดูให้วงจนกว่าวงบีบอะ
โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมออกไว้ก่อน
mark หนึ่งเคลียร์ถ้าเกิดเราจบจากตรงนี้ได้เราไปเล่น mark หนึ่งสบายเลย
เมื่อกี้บนเขายิงกูมาเขาสูง
พี่ขอดูวงนิดนึง
โฟกกูว่าเราเข้าไปรับเลยไหม
เล่นได้อาจจะมาเล่นตรงนี้
มึงคิดว่าไง วงเริ่มบีบแล้วเนี่ยถูกปะ
แต่จะให้เล่นสี่หรือให้ไปรวม
ไม่คือมันถ้าเกิดอยู่ดีมีคนมาหลังเราแห้งนะเอามารวมก็ได้พี่มารวมก่อนก็ได้
เฮ้ยตรงนี้มีคนเป็ด
เพราะเหมือนเคลียร์แล้ว
มักส้มมักส้มเพิ่งแทง
มารวมแล้วก็กระจายตัวด้วยนะพี่
วัวรถไปเตรียมเล่นหลุมหน้า
พี่จอดหลุม mark สี่ดูหลังให้โอเคไหม ตามนั้นตามนั้น
mark หนึ่งอะเคลียร์ mark หนึ่งตรงนี้เคลียร์เราค่อยขับรถลงไป
กูอยู่กับมึงด้วยกินเผื่อมึงโดนชาร์จสองคนชัวร์กว่า
หลังมึงเปิดป่ะเป็ดหลังกูปิดนะ
เปิด
โอเคหลังเปิดนะ พอช่วยได้พอช่วยได้
อยากจี ไม่ค่อยดีว่ะออกซ้ายนิดนึง
ตึกนั้นยังอยู่เพื่อน ส่องอยู่
โอเค ผมเรียก perfect เลย เดี๋ยวดูหลังขาดให้ครับจนกว่าวงกระชิด
เอ้ยโหถ้าเพื่อนเล่นหลังแล้วกูเล่นได้หมดเลยนี่หว่า
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันโล่งมากเลยนะยิงได้นะเว้ย
กูไม่เห็นกูไม่เห็นมึงต้องยิงก่อนมึงต้องยิงเอง
ลองหาเปิดมุมยิงดู
เอ้ยมีคนวิ่งลงมาตรงนี้บ้านนี้บ้านนี้
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
นั่นแหละที่พี่บอก
เอาว่าไอเป็ดเอาป่ะเสื้อเหลือง
ยิงนี่ยิงนี่ยิงเลย
อุ้ย มีคนค้ำนะ
จะล็อกตัวหนึ่ง
เจ็บ
ล็อกตัวหนึ่ง
ยิงไม่โดนกิน
ไม่เฮียถ้าเป็นเอเดอาร์นะ
ไม่เป็นไร
มันซากสองเลยเว้ย
control ไม่อยู่
มีคนค้ำอยู่ในตึกนะคนนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอวงหน้าวงหน้า
พี่มองหลังขาดให้
คือตอนนี้เรายิงให้มันลำบากเฉยๆคือตอนนี้มัน
ระวังสามระเบิด
มองหลังขาดอ่ะไม่ใช่หลังนี้นะพี่คือตอนนี้ต้องมีคนดูตรงนี้ต่างหาก
ตรงไหน
มักเหลืองมักเหลืองมักเหลือง
โอเคครับ
ไม่มันมากระซวกมันมากระซวกไส้เราได้พี่
ได้พี่ลองหามุมให้ครับ
คือเราดูตรงนี้แค่คนเดียวก็พอ แต่ผมก็ยังมองได้ด้วย
ได้ครับ อ่ะพี่มองให้ละ
ไอ้โบมันวิ่งอยู่โบ
พี่เห็นละ
เออกำลังวิ่งขึ้นไปยิง
โอ้วิ่งโล่งๆสองตัวเลยว่ะ
โบเอาไอ้เหี้ยเสื้อแดงที่ติดเขาไว้สุด
โอเคโอเคโอเคได้ได้ โอ้โหเอสเอ็มแม่
โดนอีกเม็ดหนึ่งอ่ะ
กูจะไม่จับแล้วไอสัตว์
โอ้เม็ดเดียว
โดนอีกเม็ดหนึ่ง ตัวละเม็ด
โอ้
ไม่เป็นไรพี่
ปืนฮกควย
อย่างที่พี่บอกเราเล่นหน้าเราได้นะ
ตอนนี้หลังจากฝั่งพี่เคลียร์อยู่
ไปเป็ดการปีนเขา 335เสื้อดำ
พี่เจอละ
เห็นแล้ว
หลังกูเคลียร์ละ
ฟังมูลหน่อยนะ mark สี่นะครับ mark สี่สองตัวครับ mark สี่ก็คือขอบวงสดเลย
เคพี่ เคพี่
จากฝั่งเป็ดนะ
เราเล่นแถวๆนี้ได้สบายเลย
เดี๋ยวพี่มองเขาให้ครับ
มาดูวงก่อนเฮ้ยวงเรา
อ้าววงเรา
ระวังด้วยนะ
ขึ้นเขาแล้ว
เขาขึ้นไปซัดกัน
เฮ้ย
เห็นแล้วเพื่อน
ไอ้โฟกเราควรข้ามไปเล่นเนินนี้ป่ะแล้วมองขวาให้เพื่อนอะ mark สี่อะเป็ดคิดว่าไงครับ mark
ไป
ควร
สี่
กินไป
ก็ควรครับผม
ควรไปกิน
โอเคโอเคโฟกเดี๋ยวกูส่งมึงก่อนมึงไปชี้ไปถึงแล้วกูค้ำให้ก่อนเดี๋ยวกูขับ
เราปล่อยตรงนี้ละตรงนี้มันเคลียร์ละ
เนี่ยอย่างน้อย
ตามไป
เออ
mark หนึ่งอะอย่างน้อย mark หนึ่งก็ยังดีอะ
อยากได้ปืนใหม่ไอ้เหี้ย
อ่ะกูตามนะกูไปเอารถก่อน
เฮ้ยยังไงเขานี่ก็ต้องลงใช่ป่ะโบ
ใช่เพื่อน
ไอ้เหี้ยกูไปอย่างนี้นะกูจะไปอย่างนี้
มึงไปเลย
มันมีคนติ่มอยู่ในบ้านปะวะ
ในตึกอะนะมันน่าจะออกไปหมดแล้วกูเห็น3แล้วอะออกจากตึกไปอะ
โอ้ยเหี้ยเสียวว่ะยัดแม่ ช่างแม่งเลยเหี้ยเพื่อคิว
ฟัง วิ่งออกมาจากตึกทั้งหมด3คนพี่เห็นแล้วออกมา3คนเลย
คือพวกนี้เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันต้องหลอกออกมาแถวๆนี้ให้ผมยิง
ว่าทำไมทุกคนมันเห็นกูหมดเลยวะ
แน่ตรงเนี้ย
โฟกเดี๋ยวเราต้องไปเล่นขวาสุดปะ
กิน มานี่หน่อย
เออได้เดี๋ยวกูตามเพื่อนโอเคเพื่อน
ถูกต้องมาเนินนี้มาเนินนี้
ได้
กูจะเล่นเนินนี้
โอเคเพื่อนได้
มึงเล่นขวาอีกนิดได้ไหม
โอเคได้
ฟังนะผมมาเล่นไหนไม่ได้เลยพวกนั้นน่ะ
เดี๋ยวขอหามุมแป๊บนึงนะหามุมแป๊บนึง
โอเค
เออ
คือถ้าเขาจะมาเขาต้องมาอย่างเงี้ยได้เท่านั้นน่ะหรือไม่เขาก็ต้องลงไปทางนู้นโดนตีตายห่าวเดี๋ยวคือตอนนี้เรารอเก็บคิวเขาได้อะ
เก็บแบบ
เราใช้สองกระบอกรุมยิงได้อยู่
แต่ปืนกู
โฟ
โอเค
ไม่อำนวยเลย
กถ้าเราไปถึงเนินนี้ได้ป่าวะเนิน
มันรู้ว่าเราอยู่เนี่ย
3ตัว
หน้ากูตรง mark สี่ไปอีกนิดนึงอ่ะ
3ตัวเป็ดมันวิ่งออกซ้ายมาจะกลับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมันเห็นกูมันเห็นกู
ถังเก่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงกูอ่ะ
มุมที่มึงยืนดีปะ
พี่
หัวแตกตัวหนึ่ง
ล่ะ
โฟ
ก็ได้อยู่
กดูคนเดียวก็พอเส้น
ครับว่าไง
โอเค
นั้นน่ะเออพี่มาช่วยผมยิงดีกว่า
โฟกไปโฟกไปกูดูเองเล่นให้
โอเคเพื่อนงั้นมาเล่นไฮกาวกูเพื่อนมาร์ค 3 เนินนั้นแหละสวย
โอเค เดี๋ยวกูเล่นเสร็จเดี๋ยวกูถอยไปถ้ากูโดนเดี๋ยวกูถอย
มันอยู่ตรงนี้กันพี่โฟกมันจะวิ่งมาให้เรายิง
โอเคเกตครับ
วิ่งขวามันวิ่งกลับไปขวาตัวหนึ่ง อาจจะกลับไปหมด
กินต้องมองเห็นตรงนี้ด้วยนะเพื่อนถนน
ครับโอเคครับ
มุมที่มันปิดมึงอ่ะเออเห็นปะมันมาตุ๋ยมึงได้มาตุ๋ยเพื่อนได้หมดเลย
โอเค อาจจะต้องเนินนี้เนาะมึงว่าไงไอ้บอยประมาณเนี้ย
มึงเคลียร์แล้วดิมึงเดินหาเอาดิเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครมายิงมึงมึงเดินฟรีได้ ลองหามุมดูก่อน
ถ้าจะไปขวาหมดแล้วเป็ดคิดว่านะ
เสียเปรียบอะตรงนี้ดีกว่า
รอดูก่อนเพื่อน
เออเพราะกูไม่เห็นใครเลยจริงๆกูต้องควรจะเห็นบ้างแล้วอ่ะ
ถ้าไปขวาหมดมันก็ตายอยู่ดิ
มึงเล่นตรงนั้นอ่ะได้แต่มึงต้องบอกเพื่อนว่าถ้ามาร์ค5มายิงหลังอ่ะระวังด้วย
เรามีมุมที่ยิงขวาบ้างปะวะ
อ๋อโอเค ต้องระวังตรงโซน mark 5นะ mark สี่กูอะตรง
เฮ้ย
งั้นก็เดี๋ยวกูดู 5ให้ก่อนรอยิงฟรีแล้วเดี๋ยวกูค่อยหันไปช่วยเพื่อน
นี้ถนนอะ โอเค
กูจะดู5ให้กิน
ไม่มีแล้วเป็ด
มุมกูมัน safe กว่าวะ
ไม่มีอะไรจ้าโอเค
ยกเว้นมาจุ่มวงยกเว้นมาจุ่มวงเออ แค่นั้นเลย
กู กำลังวิ่งฉีกมา
มึงไปมาส้มกูได้พอเล่นได้อยู่
กู
หามุมดีๆนะ
กำลังพยายามไปอยู่
ตายวงตัวหนึ่งว่ะตายวงสองว่ะ
น่าจะยอมตายวงหมดอะพี่
อ๋อไม่มีเวเล่น
เออ
ตาย3น็อก3นะ
ฟังนะตี้จากตรง mark สี่พี่อะที่พี่เห็นนะเขายิงกดพี่อยู่ประมาณ2ตัว ไม่แน่ใจว่าเขาจะส่งมาชิดเราเมื่อไหร่นะยังอยู่เนินนี้อยู่เนินนี้
ตัวดูหลังเสื้อ
อยู่เนิน mark สี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว mark สี่
คือตัวเสื้อแดงอะตอนนั้นที่ยิงพี่ครับ
ใช่ผมเห็นแล้วเสื้อแดง
เดี๋ยว พี่ฉีกขวาไปดูริมถนนไปนึงเผื่อมีคนเนียนมา
ตรงนี้ได้
บ้านยังเล่นได้อยู่
เขาเล่นได้หลังเล็ก
ต้องรอให้วงมันกินก่อนกินค่อยไป
นี่โฟกัสหัวกูละถ้าไงอย่างนี้กูเล่นตรงนี้ได้ละ
เอารถมาเตรียมไว้ก่อน
พยายามดูรวมๆให้อยู่
เตรียม
บ้านตีกัน
ตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ห้องน้ำหนึ่งตัวห้องน้ำทิศ50
ไอ้โฟกแล้วขวามาแล้วโฟกระวังด้วยอย่ายิงฟรีนะตรงนี้ mark สี่กูเห็น
มุมกูปิดงั้น
mark สี่มาเหรอ
ใช่ครับ mark สี่มา mark สี่มาจะให้รถไปถอยไปรวมไหม
ไม่เป็นไรพี่คือพยายามดันให้เขามาเล่นตรงนี้ผมยิงได้
โอเคโอเคได้โฟกมึงจะได้เป็นตัวเปิดตัวกูได้เป็นตัวตบนะกูจะเนียนอย่างเดียวนะเคปะ
เข้าใจ
สมมติถ้ามันจะขึ้นมาลงมึงอ่ะเดี๋ยวกูยิงให้
มุมกูดีอยู่อ่ะ กูขาดแค่ขวามึงต้องเล่นขวานะ
อ๋อได้ถ้างั้นนะ
แค่ขวาให้กู
โอเค
เขาเหมือนจะเขาผมเห็นตรงนี้ตัวหนึ่งพี่เขาอาจจะดันไปเล่น mark ส้มพี่
โอเคครับรู้เรื่อง
มันคือตี้ mark ส้มไม่ใช่เหรอวะทำไมมันถึงไม่ไปด้วยกันวะ
ก็ไปได้มันอาจจะฉีกไปยิงหาฟรีไง
ผมมารถเข้าวงก่อน
ถามหน่อยครับพี่กับโฟกวิ่งไปได้ใช่ไหมไม่ต้องใช้รถใช่ไหม
ใช้รถดีกว่า
ใช้รถดีกว่าพี่
ใช้รถไปบิว mark 3ตรงนี้ดีกว่าเพื่อนใช้รถไปจอด3ดีกว่า
โอเคเข้าใจละ
โอ้ดูพื้นที่ให้เพื่อนดิ
เล่นได้นะตรงผมเนี่ย
mark หนึ่งของผม
ต้องมาเล่นตรงผมเลยอ่ะดีที่สุดพี่
โฟกรถคันนี้มา
แล้วก็มีเนินตรงนี้เล่นได้เนิน mark ส้มก็เล่นได้
ไอ้โบเข้ามาดูหัวเข้ามาดูหัวเริ่ม move แล้วโบ
เห็นแล้วบ้านฉีกซ้ายมาเป็ด
เห็นแล้ว
ตัวนั้นนึง เจ็บตัวนึง
อยากได้
มีดับนะมีดับนะ
เออตัวดับที่กูยิงเจ็บ
ให้พี่ที่มาส้มเหรอ
ไม่
mark ส้มก็ได้ mark หนึ่งก็ได้
บิวได้เลย
ก็ได้ตรงเนี้ย
บิวเลย
บิวได้เลยบิวได้เลยแถวนี้มันเล่นเยอะได้เล่นได้เยอะ
ไปเดินหน้าดีกว่าไปเดินหน้าดีกว่า
mark หนึ่งตรงพีแล้วรถบังมันเล่นได้อยู่แต่บนหัวจะมีบนหัวจะยิงอ่ะระวังด้วย
กูช่วยค้ำพอได้
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่กดนอนมิดไงกดนอนมิดไหมก็มิดนะ
หาพื้นที่ที่ไก่มาซ้าย
เคพี่ไอ้ใครบอกว่าหาพื้นที่ดีที่สุดพี่โฟก
วิ่งมันกลับมาละ
ครับ
รถกูยังใช้ได้ก็จะรอดยาว
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วอยู่ในหลุม
หันหลังเสมอว่าบ้านเปิดมุมหรือเปล่าเพื่อน
โอเคเพื่อน
เปลี่ยนแล้วอยู่ในหลุมอยู่ในหลุมพี่อาจจะยิงได้
เนินบ้านเนินบ้าน
พยายามยิงบ้านให้ผมหน่อย
โอเคเดี๋ยวพี่ค่อยกดให้
กูพยายามช่วยอยู่ กูเห็นมาแล้วกูจะน็อกไม่ได้
ตัวชุดดำบอกตัวชุดดำ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วมันมี2ตัวชัวร์
น้องโอเคครับ เอาพี่เห็นแล้วเป็ด ตายเป็ดตายตายโอ้โหแดกว่ะ
โอ้เย็ดแม่ กูยิงโดนหัวโดนตัวยิงไปเพื่ออะไรก่อนหน้านี้
mark หนึ่งคือบุรีรัมย์ mark หนึ่งคือบุรีรัมย์
ขับรถแล้วมาขับรถแล้วมาขับรถคุณปู่
ไอ้เป็ด พี่ไปลองหลุมหน้าเป็ดได้
ดูหน่อย
มี MK นะ
ปะหลุมเนี้ยหลุมเนี้ยหลุม mark สี่อ่ะ
ได้
ดูหน่อยมันจะไปไหนเพื่อนดูหน่อยมันจะไปไหนมันขับรถคุณปู่อยู่บนบ้านอ่ะ
เออ
มันจะไปนี่เว้ย
ขวายิง แป๊บนึง
มันลงไปแล้วใช่ปะมันลงไปแล้วใช่ปะ
เออ
โอเค
มันอยู่เนี่ย
เป็ดพี่เป็นคนแปดให้นะ
ตามนั้นเพราะว่ากูอยู่ยาวเลย
เฮ้ยพี่
นี่อ่ะตอบละ
มุมกูโคตรสวย
โอ้ยเฮียทิ้งมินิไปเลย
กูมาดูขวาบุรีรัมย์แป๊บ
ไม่น่าเลย SKS
นี่พี่อะ
โบมองกลับมาได้ปะ
โทษที
ได้พี่ผมมองเห็นหมดเลยพี่โฟก
โอเค
เออสวยแคร์ให้ดูให้พี่หน่อย
อยู่ในหลุม
เฮ้ยเขาขึ้นมาเขาขึ้นมาเขาขึ้นมาตรงเนี้ย
เจ็บ
เดินซ้ายแล้วได้ปะที่เป็ดบอก
ใช่ตรงเนี้ย
โอ้เทียดีเลย
User disconnected from your channel.
เห็นแล้ว หัวแตก ไม่มี หมวกแล้วไม่มีหมวก
User joined your channel.
กูช่วยโฟกัสอยู่กูช่วยโฟกัสอยู่
แล้ว
เขาไม่อยู่แถวนี้ละ
มันจะขึ้น มันจะขึ้นมายิงมึงเมื่อกี้กูยิงกดมาไปแล้วมันไม่มีหมวกแล้วเพื่อน
เออ
ถ้ามาเล่นตรงนั้นมันไม่โดนบุรีรัมย์กดเหรอวะ
เดี๋ยวก็โดนมั้งพี่
น่าจะเอารถบล็อกขวาไว้
บุรีรัมย์อาจจะเล่นสามไม่ก็มาตีเรากิน
ไม่ บุรีรัมย์พยายามจะยิงเรามากกว่าพี่ไม่รู้ทำไม
มันจอดหลุมนะมันจอดหลุม
ไปแล้วมาจ่องที่กู mark เสื้อแดง
ไอ้หมูยอน็อก
ตัวอะไรเพื่อน
คนใกล้จะหมดแล้วนะ13 คนโฟกัสดีๆด้วย
เรารอได้ตอนเนี้ย
คนที่ยิงไอ้บอกว่าบุรีรัมย์นะ
ใช่ใช่
เนี่ยเนินโผล่มา
มาขับมาเติมเนินซ้ายละ
เนินซ้ายมันสนับโผล่มาเรื่อยๆเลยเมื่อกี้
ผมจะดูแต่ขวานะเป็ดกูไม่ดูซ้ายนะ
ดูขวาให้เหมือนกัน
เออ
โอเค
ดูขวายาวแล้ว ถ้ามันจะขึ้นมายิงมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเรียกกูช่วย
เป็ดพี่เป็นคนซ้อน พี่เป็นคนซ้อนเป็ดพี่เป็นคนซ้อนเป็ด
ได้อยู่ได้อยู่
ขวาจะน็อกขวาจะน็อกขวาจะน็อกที่กู mark สาม ก่อนหนึ่งหมวกสอง
mark สามโอเค ปิดได้ป่ะตัวนั้นอ่ะ
ปิดไม่ได้ไปหาไม่ได้แต่ดักได้กู
หัวแตก
โอเคเราดัก
ว่าตีเนี้ย
หัวแตกอาจจะเกาะ
ไว้ก่อน
คือเศษเว้ยตีเนี้ยคือเศษสมองกูจะมาตีกู
อ๋อตรงสมองใช่ปะโอเค
ไอ้โบแม่เออไอ้
เฮ้ย
ได้
เหี้ย
มาสาม พี่โฟกเรียกได้นะเว้ย
ก็ไอ้โฟ มันแจ้งนานแล้ว
โอเค
มึงหันแต่แรกมันอาจจะน็อกแล้วเนี่ย
ไม่ได้โฟกัส เฮ้ยพี่ เห็นแล้วแดงสโมกพี่โฟก
พี่รออยู่
ตรงเขาโผล่มา ตรงเขาโผล่มาตรงนี้เป็ด mark สี่พี่
ไม่ต้อง
นอนอยู่พี่โฟกนอนอยู่นอนอยู่
บนซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนเป็ด
เดี๋ยวพี่ ดูให้ดูให้พี่
ตายพี่ตายแล้วตายแล้วพี่
AW AW
สวย
โฟกตายแล้ว
AW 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 ระวังด้วย
ตายแล้วใช่ไหมโบ
ตายแล้วตายแล้วพี่โฟก
โอเคสวยสวยสวย
พี่กินดูบนหัวผมตลอดเลยนะ
ได้ครับพี่พยายามพี่พยายามอยู่
เฮ้ย 4-4-4ป่ะวะ
มัน AW เว้ยไม่มีบุรีรัมย์ด้วยป่ะเออไปได้นะ4 4 3ตีใช่
เห็นสองตัวแล้วไอ้เหี้ยหลุมนะ
MK นะเว้ย
หลุมนั้นสองตัวแล้วแน่ๆ
ตีกันละ
ไม่ใช่ละไม่ใช่4 4 4ละ ตัวบนซ้ายอะ AW อะคอยยิงตลอดเลย
เม็ดหนึ่ง mark สาม mark สาม
63 อะ
mark สามไม่มีเวเล่น กูล่นมาเนินหน้านิดนึง
กูช่วยไปตลอดนะ
กูล่นมาเนินหน้านิดนึง
เรากลางวงนะเรากลางวงเพื่อน
โอเค ขวากูค่อนข้างชัวร์ว่าเคลียร์ขวากูอะ แต่ห้องน้ำกูไม่ชัวร์
เป็ดกูไปชิดเนินมันเลยได้ป่าวะตรงเนี้ย
คิดได้ไหมมึงโดนขวายิงเปล่า
อาจจะโดนขวายิงอาจจะโดนขวายิงอาจจะโดนขวายิงพี่ลองไม่
กูมีรถอ่ะกูมีรถอ่ะ
เสียงไว้
ดูแล้วบอก
กูรอขวามันออกพร้อมวงเมื่อไหร่ทั้งนั้นอ่ะ
ได้นะบอกอย่างนั้นนะพี่ช่วยส่งได้ด้วย
ลองดูคิดว่าอยู่ไหวเปล่า
ล็อกตัวหนึ่งล็อกตัวหนึ่ง
สวย
ที่ไหนที่ไหนล็อก
ขวาล็อกตัวหนึ่ง
AW ขวาใช่ไหม
ใช่ใช่ตี mark สาม
ตรงสโมกหรือเปล่าตรงสโมกใช่ไหม
mark สาม ไม่พี่ในหลุมในหลุม
ไม่อยู่ในหลุมอยู่ในหลุมอยู่ในหลุมเห็นแล้วในหลุมไม่อยู่ในวงนะ
เฮ้ยมันน่าจะอยู่หลุมหมดเลยว่ะบุรีรัมย์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ในหลุมไม่อยู่ในวง
สายบนมา AW จะยิงกู
โดนกูไอสัตว์เอ้ย
ซ้ายบน AW ซ้ายบน AW ครบ
แม่ต้อง
ระวังด้วยระวังตลอด
สัตว์
มันเม็ดเดียว
กูเข้าใจแล้วกูเก็ตแล้ว
เออมันเม็ดเดียวเนาะ
พลาดไอ้เหี้ย
ไปกูต้องไปแล้ว
เขาอยู่ในมาร์คหนึ่งด้วย ไปบอกกูรอช่วยอยู่
ต้องสโมก
กูเล่นได้เพื่อนเดี๋ยวกูเล่นกับมึงก่อนเดี๋ยวกูเล่นกับมึงก่อน
อ๋อโอเค
หลุมออกมาแล้วนะหลุม
รอยิงหลุมได้นะหลุมมันออกมาแล้วนิดนึงนะ
โอเคโอเค เหี้ย
เจ็บเจ็บไอ้คนที่ยิงมึงอ่ะ
บุรีรัมย์ไปเวนี้เขาจะต้องไปตีกันเรารอมือที่3ได้
ซ้ายบนสโมกกัน
ไม่มีเวเล่นให้
ไอ้โบกูจะฉีกซ้ายกูจะขึ้นเขาตรงนี้
เดี๋ยวกูเล่นแทนมึงทั้งนั้นนะ
บุรีรัมย์ช้าแล้วบุรีรัมย์ช้าแล้วบุรีรัมย์ช้ากันแล้วมันช้ากันแล้ว
ค่อยๆค่อย
ค่อยต่อฟรีได้
ไป
เจอแล้วเจอฟรีตัวนึงเจอฟรีตัวนึงนอนอยู่ตรงนี้ฟรีอ่ะมันเป็นเอดับอ่ะจะไม่เห็นแต่กระเป๋าไอ้สัตว์
กูรักไก่นะ
กูรักไก่กันโฟมาชิดกูหน่อย
ระวังเจอนะเว้ย
กูมากับโบกูมากับโบกูชิดโบโบเดี๋ยวพี่ดูขวาให้น้อง
จะรักไก่อะไรทุกคนวะ
หน้าผมระเบิดระเบิด
โอเคโอเค
พอแล้วพอแล้วพัก
ฟังนะฟังก่อน เราจะบุรีรัมย์ก่อน
โอเคก็ขวา
ขึงไว้ก่อนขึงไว้ก่อนมันต้องวงมันต้องบีบหาเราหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วขึงไว้
44ป่ะ
แม่กูกับตาย
บนซ้ายตัวนึงบนซ้ายตัวนึงบนซ้ายตัวนึง
โอ้โหโคตรซากทีเดียวเลยนะ
ขวาล่างตัวนึงขวาล่างน็อกขวาล่างน็อกกูเจ็บ
มีตัวติดด้วย
ซ้ายบนตัวนึง
พี่กินพี่ไม่ได้เจ็บมาก
น็อกสอง
สวยพี่กิน
กูดูซ้ายบนให้
น็อกสาม
สวย
เหลือตัวเดียวตัวเดียว
หน้าเราพี่ฟกได้สโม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 ก
เหลือแค่ตัวเดียวเฮ้ย
อยู่นี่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 
ก่อนเลยมานี่มานี่
ไม่จะออกมา หลังฟอกไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบมันอยู่นอกวงมันวิ่งมาแล้ว
ตาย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 
มันเหลือแค่ตัวเดียวเมื่อกี้มึงลงมาพักหลังหินแล้วก็คุยกันได้เมื่อกี้
เจเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ไม่พี่ช็อตเมื่อกี้ผมว่าเราไอ้นั่นไปหน่อยไปพี่ เราค่อยๆคุยได้เพราะมันเหลือตัวเดียวแล้ว
Yes.